สวัสดีครับสิบเอกชานนท์ทองขุนนางครับ จิตอาสา904หลักสูตรพื้นฐานภาค1รุ่นที่1/63ครับรหัส1-123ครับวันนี้ผมมาในอีกหนึ่งตำแหน่งครับในฐานะของรองหัวหน้าจิตอาสา904จังหวัดราชบุรีครับจะพาพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับที่ชมรับชมอยู่ทางบ้านนะครับมาชมกิจกรรม คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไตรมาสที่2ของจังหวัดราชบุรีครับเมื่อท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับเดินทางมาถึงบริเวณที่จัดคลินิกเกษตรนะครับผมจะบอกงี้ก่อนนะครับว่าคลินิกเกษตรเนี่ยจัดในทุกๆพื้นที่ทุกๆจังหวัด นะครับทั่วประเทศไทยนะครับในฐานะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำรงอิสริยยศของพระ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับพระองค์ท่าน รับโครงการนี้เป็นพระบรมราชานุเคราะห์นะครับจึงทำให้เป็นโครงการที่มีทุกพื้นที่ของทุกๆจังหวัดนะครับเมื่อท่าน เกษตรกรนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็จะมายังจุดที่1นะครับคือจุดรายงานตัวหรือการลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนนี้จะเป็นลงทะเบียนยังไงครับ
อ๋อ ลงทะเบียนเพื่อที่จะเอา บัตรของทะเบียนเกษตรอะค่ะไปเข้าตามบูธอะค่ะ
ขออนุญาตดูนิดนึงสำหรับพอทางเกษตรกรนะครับเดินทางมาถึงนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางเกษตรกรก็ได้รับบัตรนะครับบัตรในการลงทะเบียนเพื่อรับบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคลินิกต่างๆในการรับบริการก็สามารถถือบัตรนี้นะครับเข้าไปรับบริการได้เลยตามคลินิกนะครับขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทาง คลินิกทุกคลินิกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นของคลินิกสภาเกษตรกรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะวันนี้มาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรประเภทผู้แทนเกษตรกรนะคะในวันอาทิตย์ที่
อ๋อ
19 มีนาคมนี้ค่ะ
ก็คือ
ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ก็เป็นสิทธิของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือว่าทุกจังหวัดหรือเฉพาะจังหวัดราชบุรี
จังหวัดค่ะทุกจังหวัดจะเลือกตั้งพร้อมกันในวันที่ 19 มีนาคมค่ะเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ
วันที่ 19ก็ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรทุกคนมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
สมาชิก
สมาชิกสภา
สภาเกษตรกรประเภทผู้แทนเกษตรกรค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ นะครับ ใน เมื่อมาเดินมาถึงบูธอันนี้เป็นบูธของน้ำบาดาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำบาดาลวันนี้เอาอะไรมา
ค่ะเราเป็นผู้แทนของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต8ราชบุรีนะคะ วันนี้เรามาให้ความรู้ความเข้าใจด้านน้ำบาดาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอเจาะขอใช้นะคะ แล้วก็โครงการที่เราให้การสนับสนุนในพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร น้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคในรูปแบบของประปาหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ด้านคุณภาพน้ำบาดาลด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อันนี้ของ คลินิกบริหารศัตรูพืชใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้มีชีวพันธุ์มาสนับสนุนให้เกษตรกรมีไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเรียสารสกัดสะเดาแล้วก็แหนแดงค่ะ
แหนแดงนี่มันขยายพันธุ์ยังไงได้บ้างครับ
แหนแดงนำไปขยายพันธุ์ได้เลี้ยงใน ง่าย ๆ เลยค่ะ ในกระมังก็ได้หรือว่าอุปกรณ์ที่มีสามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ แล้วก็ใส่ดินลงไปใส่น้ำแต่ว่าต้องอยู่ในที่ร่มลำไรแค่นั้นเอง
ประโยชน์ของแหนแดงเอา
แหนแดงมีประโยชน์ทั้งกับพืชแล้วก็กับสัตว์กับทางพืชเองอ่ะเขามีไนโตรเจนที่สูง 4%นะคะใช้แทนทดแทนปุ๋ยยูเรียได้เลย แล้วก็กับสัตว์ใช้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงได้ ตัวนี้มีโปรตีนประมาณ 20-35%โปรตีนนะคะ ไก่เป็ดสามารถทานได้เลยค่ะ
ไก่อย่างไก่ไข่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้เลย
ไปผสมกับหัวอาหาร
กับหัวอาหารไก่ไข่ได้เลยค่ะ ช่วยลดค่าอาหารหัวอาหารนะคะ ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนตรงนี้ได้เยอะค่ะ
สมมติว่าเกษตรกรสนใจสามารถหาพันธุ์แหนแดงได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่ศูนย์ของเราก็มีไว้สนับสนุนเหมือนกันค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลย หรือว่าที่กรมวิชาการก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อันนี้ทำเป็นทางคลินิกข้าวนะครับคลินิกข้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเอานำอะไรมานำเสนอครับ
กล้องมองกล้องได้ไหมคะ
ได้ใช่ครับ
ค่ะจากกรมการข้าวนะคะศูนย์วิจัยข้าวราชบุรีนะคะ วันนี้เรานำเอกสารองค์ความรู้เรื่องข้าวนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวค่ะ ก็คือโดนัทข้าวไทยนะคะ มาแจกกับพี่ๆน้องๆเพราะว่าเพื่อเกษตรกรที่ไม่ได้ปลูกข้าวจะได้เข้าซุ้มเราได้ด้วยค่ะ
อันนี้โดนัทข้าวนี่คือเป็นส่วนผสมของข้าว
ใช่มีข้าวมีแป้งข้าวเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งค่ะ แต่ในอัตราที่น้อยกว่าค่ะ
ครับ
ใช่ส่วนประกอบก็อยู่ด้านนี้ค่ะ
ก็เชิญคลินิก เกษตรกรมาชิมได้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ในส่วนของ คลินิกข้าวถ้ามีเกษตรกรมีปัญหาในเรื่องคลินิกข้าวหรือว่า พันธุ์ต่างๆนะครับพืชพันธุ์ต่างๆ ก็สามารถนำปัญหาของท่านนะครับมา นำเสนอให้กับคลินิกต่างๆ ได้อันตรงนี้จากไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากเกษตรพื้นที่สูงจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
อ๋อมาจากกาญจนบุรีวันนี้มีอะไรมาโอ้โหเห็นเพียบเลยครับ
วันนี้จะมีกาแฟโรบัสต้านะครับที่เราสนับสนุนปัจจัยสนับสนุนนะครับ แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์นะครับ มีทั้ง ใบกระท่อมต้นกระท่อมครับมะเขือพริกกะเหรี่ยงนะครับ ผมให้บริการด้านนี้เลย
อันนี้คือเม็ดกาแฟใช่ไหมครับ
เมล็ดกาแฟครับผมเราก็ให้ เหมือนกับสนับสนุนให้เกษตรกรนะครับ ได้มีอาชีพนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ อย่างเช่นป้ายนั้นนะครับ ผมวิสาหกิจชุมชนคลองป่าภูมินะครับเขาก็ตีแบรนด์เป็นกาแฟกลางเขานะครับ ผมให้เขามีอาชีพต่อไปนะครับ
คือสนับสนุนพันธุ์ต้นไปให้เกษตรกรปลูก
ใช่ครับผมแล้วก็ทุกกระบวนการต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทางนี้เป็นคลินิกดินนะครับคลินิกดินผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอผอ.ทุกไตรมาสเลยครับวันนี้ทางคลินิกดินเอาอะไรมาให้ครับมา
วันนี้ในส่วนของสถานีพัฒนาดินคลินิกดินนะครับก็นำบริการเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินมาให้
อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรนะครับมีทั้งวันนี้มี ตัวอย่างนะน้ำหมักชีวภาพนะครับแล้วก็สารเร่งพอดต่างๆมาบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรพร้อมกับมาแนะนำเรื่องของการบริการ ส่งตัวอย่างดินวิเคราะห์นะทางออนไลน์ซึ่งเกษตรกรตอนนี้ก็สามารถลงระบบแล้วก็เพื่อขอรับบริการในส่วนของการวิเคราะห์ดินแล้วก็ส่งวิเคราะห์ดินให้กับห้องแลบเราได้นะครับอันนี้ก็แล้วก็ทราบผล ทางออนไลน์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นบริการที่ทางสถานีพัฒนาดินคลินิกดินได้มาให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ถ้าพี่น้องที่ชมทางไลฟ์สดเนี่ย
ครับ
ชมทุกๆ EP
ครับ
จะบอกว่าทางคลินิกดินมาทุกครั้ง
ครับ
นะก็มา นำของมามอบให้กับเกษตรกรทุกครั้งโอ้ต้องขอบคุณแทนพี่น้องเกษตรกรด้วยครับท่านขอขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับ ก็ ครับครับครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะมีในเรื่องของคลินิกพืชนะครับนำ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ มามอบให้กับทางเกษตรกรนะครับคลินิกประมงในเรื่องของพันธุ์ปลานะครับปศุสัตว์คลินิกปศุสัตว์ก็จะมีการทำหมันสุนัขแมวด้วยนะครับมีการทำหมันสุนัขแมวด้วยรวมถึงคลินิกต่างๆนะครับเป็นการแก้ไขปัญหานะครับที่ตรงจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตามท้องที่ท้องถิ่นต่างๆนะครับถ้าท่านจะ เข้าไปในส่วนกลางเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราได้เดินทางมานะครับมาเปิดคลินิกนะครับมาเปิดคลินิกให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับทราบรับข้อมูลกันเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านอุดมเพชรพุทธก็กำลังชมนิทรรศการนะครับชมคลินิกต่างๆเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง เกษตรกรด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับ ทุกท่านทางที่ชมทางไลฟ์สดในวันนี้นะครับทุกท่านอยากจะนำเสนอในเรื่องของคลินิกฝนหลวงนะครับคลินิกฝนหลวงเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเป็นการ ทำฝนเทียมนะครับมีสารต่างๆที่ องค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่านทรงคิดนะครับ วิธีการการสร้างฝนเทียมขึ้นมานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาสาสมัครสวัสดีครับตัวแทนหนึ่งท่านครับเดี๋ยวด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวทาง
สวัสดีครับผมมาจากศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งราชบุรีเป็นพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ครับ
วิธีการดำเนินการของศูนย์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตามแผนถ้ามีประชาชนหรือหน่วยงานราชการเนี่ยร้องขอฝนเข้าไปเราก็จะดูพื้นที่โดยรอบว่าสามารถปฏิบัติการฝนได้หรือไม่มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหรือเปล่าถ้า สามารถปฏิบัติการฝนหลวงได้เราก็จะขึ้นบินปฏิบัติการให้ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาฝุ่น PM 2.5 หรือว่าภัยแล้งเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนไฟป่าก็คือภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ครับ
สมมุติว่าพื้นที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยมีค่า PM 2.5 เนี่ยเป็นสีแดงนานสัก 5 วันหรือ10 ถึง 7 วันเนี้ยเราสามารถทำหนังสือหรือว่าร้องขอการทำฝนหลวงได้
ได้ครับหน่วยงานในพื้นที่สามารถทำหนังสือเข้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ได้โดยตรงเลยครับ
และทุกๆภูมิภาคมีศูนย์ปฏิบัติการ
มีศูนย์ปฏิบัติการทุกภูมิภาคครับตอนนี้มี7ศูนย์ทั่วประเทศครับแล้วก็ช่วงนี้จะมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการอยู่หลายหน่วยครับซึ่งครอบคลุม ทั่วทุกพื้นที่แต่ว่าภาคใต้ตามแผนจะเป็นวันที่1 เมษายนเป็นต้นไปครับ
ครับก็คือถ้าสมมติว่าทางผู้ชมไลฟ์สดดูอยู่ต้องการขอฝนหรือฝนหลวงไม่ต้องไปแห่นางแมวตามวัฒนธรรมแล้วทีนี้ทำหนังสือ
ไม่ต้อง ได้ครับ
มาที่ศูนย์ปฏิบัติการได้เลย
หรือว่าประชาชนทั่วไปสามารถโทรติดต่อหรือว่า inbox ทาง Facebook ของศูนย์ได้โดยตรงทุกท่านเลยครับ
บอกทาง Facebook
Facebook ก็จะมี Facebook ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อจะเป็น 077 953 062 ครับสามารถโทรติดต่อได้ทุกท่านเลยครับ
อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับจะให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่คือช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาด้านใกล้ๆได้ชมช่องทางการติดต่อในทุกๆภูมิภาคด้วย
ครับผม ทุกภูมิภาคครับหรือว่าถ้าเป็นภูมิภาคอื่นก็สามารถติดต่อโดยตรงได้กับกรมก็ได้ครับเดี๋ยวทางกรมจะมีหนังสือแจ้งไปทางศูนย์อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเอกสารนี้เพื่อจะไปประชาสัมพันธ์ต่อนะครับขอบคุณครับขอบคุณอาสาสมัครทุกท่านครับข้างหลังนี้เป็นอาสาสมัครฝนหลวง
ได้ครับ ได้ครับ
ก็มาแจ้งได้นะครับถ้าเกิดชาวบ้านนะครับในพื้นที่
อ๋อนี่คือ พี่น้องชาวราชบุรี
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
อันนี้อาสาจังหวัดราชบุรี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็ทุกๆกิจกรรมนะครับก็จะมี พี่น้อง อาสาสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นในทุกๆภาคส่วนเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมนะครับอีกบูธหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือบูธของคลินิกจิตอาสาซึ่งอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งนะครับที่โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ของจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้เดินทางไป ให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีคลินิกของจิตอาสา 904 หรือคลินิกจิตอาสาเพราะว่าในส่วนของพื้นที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับจะมีโครงการฟาร์มตัวอย่าง นะครับโครงการฟาร์มตัวอย่างของสมเด็จพระพันปีนะครับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่นั่นคืออำเภอสวนผึ้งนะครับบ่อหวีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็เราก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลนะครับในการดูแลในการส่งเสริมนะครับชุมชนใกล้เคียงในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวกับในเรื่องของ บ้านบ่อหวีนะครับโครงการของ ฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวีนะครับ วันนี้ก็ มาที่คลินิกเกษตร คลินิกจิตอาสานะครับ ตอนนี้ก็มี ครูพี่ก๊อฟนะครับครูพี่ก๊อฟก็กำลังให้คำแนะนำ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือนการคนรักแม่ธรณีอะไรเงี้ยครับ มีมากมายเลย แต่ที่แบบที่เรามาใช้นี่ทุกอันมันเอามาใช้ที่บ้านเราเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาซื้อครับเราปลูกพืชพวกนี้แล้วเราเอามาทำอะไรอย่างเช่นทำสบู่ทำ แชมพูหรือว่า จะทำอย่างที่ผมบอกคือน้ำยาล้างจานเงี้ยไม่ต้องซื้อแล้วมันก็ประหยัดรายจ่ายใช่ไหมครับ ดีไม่ดีก็เพิ่มรายได้เรามาด้วยถึงสามารถเอาไปจำหน่ายต่อได้ครับ มันมี 17 สถานีที่เราเตรียมไว้ใน ใช่กลุ่มแม่บ้านเนี่ย พอเมื่อไหร่เนี่ยเราไป ได้เลย เพราะว่ามีวิทยากรพร้อมอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปค้างคืน
จริงๆถ้าเซตเป็นช่วงที่จิตอาสา94เขาจะมาฝึกเนี่ยเราก็เหมือนเป็นการเตรียมการเลยก็ได้ คือให้ ใช่พาแม่บ้านไปดูก่อนแม่บ้านจะได้เรียนรู้ทุกสถานีเลยแล้วก็
ไม่จำเป็นต้องแม่บ้าน152นะคะ
ไม่จำเป็นครับ ทุกคนที่สนใจเนี่ยมาร่วมได้เลยแล้วเราก็ไปทีเดียวพร้อมกันเต็มรถบัสก็ไปจะได้
นี่นะให้พี่จีรวบรวมรายชื่อครับพี่จีรวบรวมรายชื่อนะครับ อันนี้เป็นโมเดลของฟาร์มตัวอย่างที่บ้านโบวีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือตั้งที่บ้านบ่อหวีที่สวนผึ้งราชบุรีครับ
ตอนนี้ก็มีทางกลุ่มแม่บ้านสนใจ
สนใจ
นะครับ
อยากจะไปศึกษา
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คืออย่างแรกเราอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ว่าจะเกิดภาวะวิกฤตอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถนำโมเดลต่างเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวเราเอง เราไม่ต้องไปหาซื้อเลย เรามีพืชมีวัสดุวัตถุดิบตามธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ยเราเอามาใช้ปรับใช้ว่าสิ่งของที่จำเป็นที่เราต้องใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน นะครับ
สมมุติว่ามีกลุ่มแม่บ้านที่สนใจอย่างพี่ๆกลุ่มนี้นะครับ สนใจจะเข้าไปที่ฟาร์มตัวอย่างไปศึกษาดูงานเนี่ยครูพี่ก๊อฟแนะนำได้ไหมครับ ว่าจะต้องติดต่อผ่านใครทำอย่างไรบ้าง
อย่างการที่มาที่เนี่ยแม่บ้านเริ่มเห็นแล้วว่าสนใจใช่ไหมครับก็ติดต่อที่นี่ได้เลยครับติดต่อที่นี่ได้เลยหรือติดต่อมาที่กองพลพัฒนาที่1นะครับซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบฟาร์มตัวอย่างตรงนี้อยู่เนี่ย ก็ ฝ่ายกิจการพลเรือนนะครับเขาก็จะประสานมาเลยว่าทางฟาร์มพร้อมไหมครับเดี๋ยวจะมีชุดนี้เขาขอเข้ามาศึกษาดูงาน เราก็จัดทีมวิทยากรเนี่ยให้ความรู้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับแล้วในส่วนของฐานการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเรามีบุคลากรที่เป็นวิทยากรให้ความรู้
ใช่แต่ละสถานีเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่เขามีความรู้เฉพาะด้านนั้นๆเนี่ยซึ่งไปอบรมมาจากทางมาบเอื้องทางของทีมอาจารย์ยักษ์นะครับ มาให้ความรู้ต่อ
ก็เป็นความรู้ที่ ตกผลึกแล้วนะครับ ก็นำมาเผยแพร่นะครับ สนใจไหมครับคุณพี่ครับ
สนใจค่ะ
สนใจ ก็
สนใจอยากไปดูงานด้วย
ครับก็ทาง ฟาร์มตัวอย่างก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ถ้ารวมกลุ่มได้ก็ประสานครูพี่ก๊อฟประสานกองพลพัฒนาที่1นะครับ ไปดูพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงเหมือนถ้าสมมติเกิดวิกฤตอาหารขาดแคลนเราลืมตาขึ้นมาเช้าเนี่ยเรามีของกินมีข้าวกินมีอาหารเราอยู่รอดแล้วนะครับก็ไปดูนะครับขอบคุณคุณพี่ก๊อฟมากครับขอบคุณครับ นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกส่วนสำคัญนะครับ ในการที่จะ
พร้อมเอาหมดครับ
ขยาย การเรียนรู้หรือวิธีการเรียนรู้ต่างๆนะครับ เมื่อมีคำถามทุกครั้งนะครับ ในคลินิกเกษตรทุกที่นะครับ ว่าทุกคนทั้งหมดเนี่ย ที่มาออกบูธคลินิกเกษตรเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างเดียวทำไมทางมีของสาธารณสุขมาวันนี้ทางคุณหมอมาทำอะไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็คือมาเจาะ เลือดเกษตรกรครับ เพื่อดูว่ามีสารตกค้างนะครับ สารเคมีตกค้างในร่างกายหรือเปล่านะครับ เป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับ
อ๋อก็คือ ไม่ทราบว่าเป็นตามที่ผมเข้าใจไหมคือพอดีเกษตรกรบางท่านอาจจะใช้สารเคมี หรืออาจจะบริโภคผักที่มีสารเคมีเข้าไปในร่างกาย มันมีผลกระทบต่อร่างกายเกษตรกรด้วย
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วก็มาตรวจหา
มาดูว่ามีสารตกค้างอยู่ในร่างกายหรือเปล่า ถ้ามีเราก็จะมีการแนะนำสวัสดีครับ มีการแนะนำนะครับ อย่างเช่นการ ก่อนรับประทานผักอาจจะมีการล้างนะครับอาจจะใช้เบกกิ้งโซดา เป็นน้ำเกลือน้ำส้มสายชูก็ได้แช่ผักไว้ก่อนนะครับ ก่อนมารับประทานหรือนะครับ เกษตรกรที่มีการพ่นฉีดสารยาฆ่าแมลงเนี่ยก็แนะนำอาจจะมีการให้พอเสร็จภารกิจแล้วนะครับ กลับมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำสระผมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแนะนำการใช้สมุนไพรนะครับ ในการขับสารพิษออกจากร่างกายด้วย อย่างเช่นพวกว่านรางจืดหรือว่าพวกใบยะนางนะครับ ก็ได้อยู่
นอกจากการที่เรามาเปิดคลินิกดูแลพืชพันธุ์ของเกษตรกรแล้วยังดูแลตัวเกษตรกรด้วยใช่ไหม
ครับดูแลสุขภาพด้วย
อันนี้เป็นเคสตัวอย่างเคสเดี๋ยวชมวิธีการ บ้านสวัสดีครับ มาตรวจหา
ตรวจไปยังเอ่ย
ตรวจยังอ๋อ
ยังพอน้องเขาให้ตรวจก็จะ
โอเคเดี๋ยวเราดูวิธีการ
เดี๋ยวเจาะก่อนแล้วกันนะครับ
หนูเป็นหนูทดลองใช่ไหม
เดี๋ยวเจาะก่อนแล้วหนู
เดี๋ยวให้คุณหมอลองดูนะครับ วิธีการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
พออย่าทำเจ็บนะ
ครับ ถ้าเจ็บก็ไม่ต้องบอก
เออ
สู้ไว้ ครับ
อันนี้เป็นวิธีก็คือหาในกระแส ในหาในเลือดใช่ไหมครับสารตกค้าง
ครับผมใช่ครับ
ที่ในเลือดอ๋อ
งั้นเรารู้กันนะ
รู้กัน
เรารู้กัน
เราอย่าไปบอกว่าเจ็บ
เราไม่บอก
เราอย่าไปบอกว่าเราเจ็บ
เราไม่บอก
อ๋อ แล้วก็ดูค่าอย่างเงี้ยแหละครับ
ก็เดี๋ยวเราจะ ดูดเลือดนะครับใส่เลสคิ้วนะครับแล้วก็เอาไปปั่น ก็คือไปปั่นหาความเข้มข้นนะครับ แยกชั้นพลาสมาออกมานะครับ แล้วก็เอาส่วนนั้นนะครับมาตรวจนะครับ
สามารถรู้ผลได้เลยไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะถ้าเราใช้เครื่องเนี่ยก็ประมาณ5นาทีในการปั่นเพื่อแยกชั้นนะครับถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยก็คือรอประมาณ15นาทีให้มันแยกชั้นเองตามธรรมชาติก็ได้
ตัวเลือดนี่คือมันสามารถแยกชั้นเองได้นะครับ
ใช่ครับแยกชั้นเองได้นะครับ
เมื่อเจาะเลือด
ไม่เจ็บเนอะ ไม่บอก เราคุยกันไว้แล้ว
เจ็บของ
ก็คือเอาเดี๋ยวจะนำเลือดเข้าไปปั่นในตัวเครื่องตัวนั้นใช่ไหมครับเพื่อให้เลือดแยกชั้นแล้วค่อยนำมาตรวจหาอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ โอเคงั้นขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณครับ ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรนะครับที่สามารถ นอกจากพันธุ์พืชแล้วนะครับก็สามารถดูแลตัวเองด้วยนะครับก็เดินทางมาถึงห้วงสุดท้ายแล้วครับผมก็ รู้สึกยินดีนะครับยินดีที่เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่จะพาชมคลินิกทุกคลินิกในวันนี้นะครับ ขอในนามของจิตอาสา904จังหวัดราชบุรีนะครับขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่พระราชทานโครงการดีๆโครงการจิตอาสาพระราชทานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานที่อยู่ด้านล่างนะครับขอบคุณในทุกภาคส่วนนะครับที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรและอย่าลืมนะครับ ติดตามชมไลฟ์สดของจังหวัดราชบุรีของเราต่อไปนะครับว่าเรามีกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ